เดี๋ยวพื้นเป็นคน
คืนนอน
พี่วิทย์น่ะกินเก่งกินเยอะ
แล้วหยุดใส่ หยุดใส่บางทีมันเลือกไม่ถูกว่าไหนสุกแล้วไม่สุก
แค่นี้สุก
เดี๋ยวขี้ไว้ก่อนบอก ขี้ไว้ที่พลอย
แคบแล้วนะ
เออแบบมา
เพราะว่ามันจะได้นี่
แคบแคบแล้วเอ้ยแคบไม่สุก
อืม
อันนั้นสุกแล้ว
ยังชมพูเลย
ไอ้อันนู้นนะมันมีอันชุบ นี่มันสุกแล้วเนี่ย มันเป็นหมูแช่
ทำขึ้นไปเลย
เออที่ไปโอ้ยยังแดงอยู่เลยอุ้ย
เฮ้ยแต่อันนั้นไม่ใช่
เนี่ยถูกหมดแล้วเอาเลย
นี่ไง แก้ม
เออหนังไก่หนังดี
เอา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แก้มมา
โอ้ยยำเป็นจะแซ่บเลย ขอบครับขอบครับ
กลิ่นคือเหนียวมากเลย
ถ้าเกิดไม่กินตั้งแต่แรกเลย
ตุ่นไง
คือมัน
ตุ่นมันก็ต้องเหนียวในตุ่นน่ะ
มันกินตั้งแต่เช้า
มีไหม แอบไม่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะก็ส่งให้ตลอด
พี่น้อยมีทิชชู่ป่ะ
หน่อมาเนี่ย
เนี่ยทั้งหมดคือพี่จำเลย
ให้เขามาแล้วก็เทใส่ชามเขาเดี๋ยวเราตักขึ้นมาก่อนมันเต็ม
แล้วตักเอาเด็ก
เดี๋ยวเราตักอีกแล้วให้มันเดือดก่อนไง
เอา
เออก็อย่าใส่สิใส่สาร
อ๋อ มันเดือดมันแน่นอยู่แล้ว
ไม่ได้
โอ้ย
โมโหใส่กันโมโห
คนใส่ก็ใส่
แบบนี้แหละแบบนั้นอ่ะ
ลูกชิ้นมันสุกแล้วมันนึ่งแล้ว
ไม่พี่ชนไม่แรงหรอกแขกไม่ต้องกลัว
อันนี้
ลูกชิ้นมันนึ่ง
อันนี้
พี่ชนไม่แรงหรอกแขกไม่
แล้ว
เออ
ต้องกลัว
หนูโมโหมันใส่กันโมโหไว้
ให้หนูกลัวโดนพี่นวล
คนตักออกก็ตัก
ไม่นั่นแหละมันกลัวโดนผู้ขับ
ก็เลยอยากจะได้ให้เขามาเอาก่อนเราไม่ใส่ไง ถึงก็ใส่ไม่ให้พักเลย
สวัสดีจ้าแม่น้องเร สวัสดีจ้ามามา น่าอร่อยค่ะกินด้วยกินด้วยนะมา
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
พี่พลอย
มาจ้ามา
สวัสดีค่ะ
มามาแล้วโอ้โห
ไม่ลงมากินด้วยกัน
มามามา
เนี่ย
เออไฟเรียกไม่อยู่
มาแล้ว
นั่งกินก่อนก็ได้
มาเลย
กินข้าวแล้วอ่ะ
มาพี่พลอยเดี๋ยวมา
นั่งกินก่อนแล้วค่อยขึ้น
หนูตักให้พี่พลอย
อ่ะ
หนูตักให้พี่พลอย
อันนี้ให้พี่โอ
กินก่อนก็ได้ว่าเรา
มานั่งกินก่อนมานั่งกินก่อน
กินที่นี่ก่อนไหมอ่ะค่อยเอาไปให้พี่โอ
เออ นั่งกินก่อน
นั่งแล้วนั่ง
ให้พี่โอเฝ้าเว้ย
เรียน นั่ง
เราเออมามา
นั่งค่ะ
นะ
ช้อนเหรอ
โอ้
นี่ ลุยลุยลุยฮะ
เอาต้มมาม่าเอาพี่พลอย
อะไรนะตะเกียบได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะแล้ว
อันนี้ตะเกียบใหม่หรือตะเกียบเก่า
ถอน
น่าจะใหม่นะ
โอเค
ของใคร
ของใคร
ไม่ค่ะเอ้ยเอาอันนู้นอันนู้นอันนี้นี่อันนี้นี่
เอานั้นนะเออ
อ๋อเออเอามา
หมู นี่หมูเนี่ย
โอเค
ช้อนช้อน
น้องพลอยก็อยากเข้า
จะกินมาม่า
ขัดสมาธิเลย
ไม่เป็นไรค่ะกินได้อีกค่ะ
กินอย่าง กินอย่างที่บอกยังว่าอย่าง
ช้อนเอาช้อนนี้แล้วกัน
กินมาม่าไปแล้วจะกินหมดแล้วก็เลยเอาให้อยู่
ไม่ช้อน
เดี๋ยวบอกตีซีรีส์อยู่
ไม่มีช้อนแล้ว โอ
มีไหมพี่พลอย
ซิ
ไม่มีแล้ว
ทำไมเธอไม่เอาช้อนมาแล้วเนี่ย
happy
ไม่ได้เอามา
ไม่เป็นไรพี่กินได้
พี่น้อยมีช้อนไหม
เปล่าชอบซดน้ำ นี่ของพี่โอ
พี่โอพี่โอพี่โอไปแล้ว
ไม่เหรอ
พอไหมพอ
เอาพอได้เยอะนะ
อืม
น้ำจิ้ม นี่ไงล้างกินกันหมดแล้วเหรอ
เอาต้มมา
เนี่ยก็กินอยู่เลย
เอาต้มเอาต้มเอาต้ม
เอาต้มมา
ส้อมกับตะเกียบอันเดียวกัน
โทษนะโทษนะเดี๋ยวจะล้างช้อนเนี่ย
เอาเร็วลุยค่ะอันนี้ของพี่โอเนาะ
ลุยลุย
ใช่
น้องพลอยเน้นเนื้อไม่ต้องน้ำก็ได้น้องพลอย
เออ
ว่ากิน
เออ เน้นเนื้อเน้น
ว่ากินนะ
เลยเหรอ
เนื้อ
โหใจเยอะเลยยกไม่ได้เลย
เหลือเลยนะ
ตักไว้พี่โอจังอ่ะ
เยอะมากพี่พลอย
ตักไว้พี่โอ
น้องพลอยประชุมวันจันทร์นะเตรียมข้อมูลทันปะ ทัน
ฮะ
ทันทันต้องทันนะ
จริงเหรอ
ไม่ทันไม่ได้นะ
ใครบอกอ่ะ
เออวันจันทร์พี่เอกบอกว่าประชุมวันจันทร์
วันนั้นสิ
เขาบอกว่าโทรหาเจ้าแม่แขกอะไม่รับโทรศัพท์เลย
มันจะตกเลย
เสียงหัวเราะเจ้าเจ้าอยู่
เนี่ย
ใครโทร
ใครโทรเนี่ยโทรศัพท์
พี่เอก
โทรทางไหน
โทรไลน์เหรอโทรไลน์ได้เลย
โทรช่องไหนคะ
วันจันทร์นะจ๊ะประชุมวันจันทร์
เฮ้ย อะไรไม่ดูมันจังอ่ะ
อะไร
พี่แมวเลื่อนเพราะว่าพี่แมวต้องไปแจกของขวัญลูกค้า สวัสดีค่ะ คุณเถียงนาน้อยคอยนาง มาเด้อกินสุกี้กันเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะมาเด้อ วันนี้แก้ตัวนะคะ กระทะ
22 คน
หม้อใหญ่แล้วนะคะ วันนี้หม้อใหญ่แล้วนะ
เปิดแป๊บเดียวก็ 22
มันไม่เผ็ดแกะเผ็ดเผ็ดอะไรกันให้
ทักทายค่ะ มาทานด้วยครับมามาค่ะมามาวันนี้หม้อใหญ่แล้ว
อันนี้มันเผ็ดมันเป็นน้ำจิ้มเนี่ย
ไม่ใช่เกินไป
เธอใส่อย่างเงี้ยใส่แล้วเดี๋ยวตีนผักเลย
วันนี้ทานมีหมีหยกด้วยนะ วันนี้มีหมีหยกด้วย
เอาถ้วย เอากิน
เอาผัก
เขากิน
โอ้
เตะ
แล้ว
นี่อะไรไม่ได้เลย
อวดอวดอวด
เตะผักนะ
นี่ก็ได้
เตะผักได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกชิ้นออกก่อนน้องพลอยเร็ว
หนูไม่กล้ากินมันเผ็ด ไม่ไหวแล้ว
นี่แหละ
เอาลูกชิ้นออกก่อน
เดี๋ยวนะลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นหมู
หมู
เนี่ย
ไม่มีเนื้อค่ะ เพราะว่าไม่มีใครกินเนื้อ
ไม่มีเนื้อไม่กินเนื้อค่ะ
ปอดปอดปอดกูเนี่ยยังไม่กิน
หมูอย่างเดียว
น้องลูกอีสานใส่ตะเกียบบ่ได้
เนื้อ
เอาออกอีกแล้วเราจะได้ใส่ผัก คนละชุดคนละชุด
ลอง
ตักไว้พี่โอดิ
กว้าง
กว้าง
พี่โอ
อันนี้ไงนี่ไงหมูอ่ะ
ลูกชิ้นนะลูกชิ้นนะ
ใส่มาเลยพี่โอเลย
เออ
นั่นแหละ
พี่โอ๋กินพี่โอ๋แล้วพี่โอ๋นะครับ
พี่โอ อิ่มแล้ว
อ่ะ
ทำไมคะควายนี่ก็เต็มเลยข้างล่าง
จริงป่ะ
จริงค่ะ
หมดแล้วนี่ไงโอ
อ่าแม่
้
มีแตะหมูอะดิ มีแตะหมู
อ่ะเรือนเต็มแล้ว
ก็ฝนลงฝนลงนะ
เนี่ย
โอ๊ย มือโทษทีโทษที
กลัวมันไม่สุกง่ายไงก็เลยเอาลงเอาลงเลย
อุ้ยนี่จำไอ้นี่เลยน่ะอันนี้
เนี่ยเละเหมือนน้ำเต้าหู้อะ
กินบ้างเหอะโอ้โหพี่นวล
นี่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 
เต้าหู้
พี่นวลก็กินบ้างสิ
เต้าหู้อ่อน
เออกินหมูก็ไม่เป็นไง
ไม่
ทะเลาะกันแล้วนะ
เกลียดแล้ว
เกี่ยงกันแล้ว
เกี่ยงกันแล้วตอนนี้อ่ะ
วันนั้นนั่งรอจน
อือหือ
หม้อมันเล็ก วันนี้หม้อมันเล็ก
เอาใส่ผักก่อนนะทีนี้ใส่ผักก่อน อยากกินลูกชิ้นมาค่ะมาลูกชิ้นก็มีหมูก็มี
อย่าบอกลูกชิ้นนั่นกินยี่ปีแล้ว
มีอะไรนะ มีตึกใบหยกด้วย
ตีมือหักเดี๋ยวก่อน
หนูใกล้ถอยกำลังแล้วนะหนู
ใช่ค่ะมีตึกใบหยกด้วย
เออ หนูไม่ไหวแล้วนะ
นี่
ใส่ไหม น้ำใส่ไหม
นี่
ใส่หน่อย
พี่นวล
หนูพ่อไม่ได้น้ำแล้วพี่พลอย
ทำไมอ่ะหนูว่าหนูไม่กินเยอะนะ หนูกินทุกจิก
น้ำเนี่ยกินได้ ก็กรอกมาจากแข็ง เอามาไว้ใส่ห้อง
ฮะ กรอบมาจากแบงค์
เฮ้ยกล่องมาจากอ่ะไอ้นู่นถัง
ทางน้ำทางกิน
มีตึกใบหยกด้วยนะคะมาค่ะ
ไม่ใช่ใส่ผักอย่างเดียวใส่หมูด้วย ใส่หมูให้ด้วย
อย่าพึ่ง
ใส่หมูให้ด้วยไง
อย่าพึ่
ใส่
ง
มีแต่ผักก็ใส่แต่หมูหน่อย
พี่ส่งยุทธ พี่ส่งยุทธ
ไม่เอา ใครกิน
ไม่เอาแล้ว
พี่ส่งอย่า
<laughs>
ยา
มีแต่ผักเดียวเขาว่ามีแต่ไม่มีหมูเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้
ถ้าใส่รับผิดชอบด้วยนะ จะบอกให้
อืม
เมื่อกี้เราให้น้องๆรับผิดชอบ
ไม่เอา
แต่มันโมโหแล้วอ่ะ
กินอ่ะ
มาค่ะพี่นวล
พี่นุ่นกินหมูไม่เป็นเปล่า
มาค่ะพี่พลอยกินแล้ว
เที่ยวนี้มันไหวนะ
อืม
มันเดือดเร็วนะ
มันเดือดเลย เที่ยวนั้นโอ้โหว่านั่งรอแบบจนหัวเราะจนท้องแข็ง
ไม้แล้วใส่ลงไอ้นี่มาเต็มเลย วุ้นเส้นพี่บอยอยู่เลยเขาใส่วุ้นเส้นมาเต็มเลย
นะวันนี้เล่นกระทะใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ไง
หนูมานี่วุ้นเส้น
ใช่ค่ะคุณพี่คนไปบ้านมาค่ะ ฉันให้อร่อยนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
ฉันให้อร่อยนะทุกคน
พอแล้ว อันนี้มีอยู่อันนี้นี่เนี่ย
ในกำลังก็เต็มไปหมดเลย
มาแม่น้องเลเขียงนาน้อยสวัสดีค่ะคนไกลบ้านสวัสดีค่ะจากแม่น้องเลนะคะ
นี่ถ้าเหลือก็เอาไปทำอบวุ้นเส้นได้
กินบ้างเถอะ
เออไปเก็บไป
มันอิ่ม
เดี๋ยวก็บ่ายแล้ว
เก็บใส่ถุงเลย
อบวุ้นเส้นได้
มันอิ่มไง
ไม่งั้นก็เอาไว้กินวันจันทร์โต แช่ตู้เย็น
อืม
เฮ้ยเปิดไม่ตรวจรายงานให้ฉันเลยให้รายงานสดเลย
โดนสดเลยของพี่พลอยยังไม่ได้ทำเลย
อืม
เขาได้ทำแบบไหนไม่หรอ นี่พี่บอยทำอยู่แล้วน่ะเอาน้ำนั้นยอดท่อไปเถอะ
อันนั้นนี่เฉย เอาพี่บีไม่อยู่ด้วย
ทำจำนี่เฉยๆทำจ่าย
แล้วพี่บีไม่อยู่ด้วย
ได้ มึงทำไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละ
ไม่ได้ก็ต้องได้
ช่วงไหนคะพี่นวล
ถ้าทำ report ไม่ทันก็ รายงานก่อนเลยส่ง report เลย
รายงานยังไงพี่บอยเดี๋ยวอาจจะสรุปไปก่อน
ยังไงยังไง
อืม
ช่วงไหนคะพี่นวล
หนังไก่
เหมือนเดิม10 โมง
เอาแล้วด้วย
อืม
เอาที่เดียวกันเลยมันหวานทางคนบน
คุณเถียงนาน้อยบอกว่าสวัสดี คุณ FC หมาแมว
อ้าวแล้วก็เดี๋ยวไปเอาที่ห้องน้ำ
คุณคนไกลบ้านบอกว่าเลี้ยงรับโบนัสใหม่เหรอครับ
มากับการอันนี้นะอันนี้
ยังค่ะยังค่ะยังไม่ได้โบนัสค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกเขาเรียกโบนัสเหมือนบริษัทไอกินนะ
เออนะ
ไปไปมามาโหเลิกจ้างเลยไม่ได้
เขาไล่ออกมาเลยเหรอ
เลิกจ้างเลย
อะไรเลย
ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าไล่ออกไว้
ไม่ใช
เขาเรียกว่าอะไรนะ
่
พักจ้างก่อน
อืม
แล้วเป็นการเหมือนแบบ
เออ
ไม่ใช่
เลิกกันอะ
อืม
นี่ที่มันออกอะไรอ่ะที่บอกดูซอยแบบเฮ้ย
เอาจริงๆนะ
เออ
เออ
300,000คนละ 300,000นี่เอา
อะไรนะ
กะว่า
ไปครอบครัวได้
ไม่หมูหมด
กะว่าไปใช้หนี้
เยอะ
เหลือแต่
ด้วย
มากนะ
ผักอุ้ยหมูก็มีค่ะ
นี่เขาคิดแค่แบบค่าอะไรเอง
เอาใส่หมูใส่หมูใส่หมูให้น้องๆสวัสดีคุณกระทะ
ค่า อะไรนะ ค่าจ้างค่าอะไรเอง
คุณแผงบอดเสียงหายครับ
ไม่ถึง 15,000ด้วยอันนี้
อ๋อ
อืม
คือตามเรทคือเราไป
ปิดเสียงค่ะพอดีคุยเรื่องไดกินกันอยู่
สองเลย
ก็เลยกลัวมีปัญหาก็เลยปิดเสียงนิดนึงค่ะ
แต่ก็เยอะนะ อืม ไม่เอานะ
สวัสดีค่ะ คุณแทงบอด คุณคนไกลบ้านไม่กินน้ำจิ้มกันเหรอครับ อ๋อ กินค่ะ กินน้ำจิ้ม
เออหนูเห็นไม่ค่อยมีใครตักแสดงว่าเขาเห็น
ว่าไม่มีใครตักน้ำจิ้มมา
ไม่มีใครตัก มันเผ็ดค่ะ
น้ำจิ้มก็ใส่ค่ะ แต่ว่าจะเน้นเนื้อเนื้อกันค่ะ สบายดียามมื้อเที่ยงครับ คุณนวลสวัสดีค่ะ สบายดียามเที่ยงค่ะ สบายดีเที่ยง
ค่ะตักน้ำจิ้มแล้วนะคะ
ทานข้าวกับอะไรกันเนาะ
กินหมูกระทะได้กินหมูกระทะได้แสดงว่ายังมีเวลาอยู่อ่ะ
พี่คนไกลบ้านพี่เถียงนาน้อย พี่แทงบอดพี่แม่น้องเล
พี่ อะไร
่
เวลาพักเที่ยงค่ะคุณนะ
เออ
รักเยี่ยมคุณนะ
นับไปเลย
อืมคุณน้าบอกว่าเขาโทรเข้าออฟฟิศ
คุณน้าลืมดูนาฬิกาว่ะ
เขาโทรเข้าออฟฟิศ
อืม
ดูแลเขาโทรหาใคร
พี่โอ๋ไงพี่โอ๋อยู่
อืม
พี่โอ๋เฝ้าอยู่เหมือนกัน
เออใช่โทรเข้าออฟฟิศ
อยู่ว่าจะ แต่หูฟังไม่อยู่แล้ว
เออว่ะ
รู้ว่า
สาว
นี่หม้อสองเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณแบ๊กเหลือแต่ลายถ้วยบ่แม่น
นี่ หม้อสองวันนั้นสามหม้อเลย
ยังเต็มอยู่เลยค่ะนี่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 เห็นไหม
หม้อมันเล็ก วันนั้นหม้อมันเล็ก
เยอะมาก เยอะมาก
วันนี้สองหม้อยังนั่งแล้วเนี่ย
เยอะหลาย
มีข้าวขาหมู
เยอะหลาย
พูดเส้นเลย
กินน้ำสุกแล้วนะ
หมูแจงเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะพอแล้วค่ะ อันนี้ก็เยอะแล้ว
เออ แล้วเธอไปแช่ไหนกันนะ
แช่ตู้เย็นไว้เลยของคุณแจงอ่ะ
เธอลองเธอไปแช่ไหน
อันนี้ไม่ได้แค่
อันนี้ไม่ต้องแช่หรอกนี่ใส่หมดเลย
เอาไม่บูดหรอ
มันหมักแล้ว
อันนี้มันหมักแล้วไม่เป็นไร
เธอก็ต้มกินไปเถอะทั้งวันแล้วเนี่ยไม่ใส่หมดนั้น จะกินไปเลย อย่าไปหานะถอยนะ ไม่หานะ
ยอมยอมแพ้แล้วเหรอ
เออ ไอ้ไหมหมูอ่ะ
พอแล้วนี่ก็เยอะแยะเนี่ย
อืม
เนี่ย
เอาไปด้วยเออ
แกงจืดให้ลูกกินได้เหรอ
เอาได้ไหม
ไม่เอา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  บ้านจะไม่กินเส้น เอาไปผัดอย่างเดียว
ก็ไปผัดไง เนี่ย
เอาวันนี้แม่
ที่บ้านไม่กินวุ้นเส้นอีก
วันนี้แม่ทำไว้ให้ใครเหรอวันนี้ วันนั้นทำไว้ให้ใครอ่ะ
อันนั้นทุกซอยไงวันนั้นอ่ะ
อ๋อ
พอดีมันทำโอ
วันนี้ไม่มีใครอยู่เหรอ
ผัด
ไม่มีใครอยู่
ผัดไม่กิน
ทำเผื่อ คุณวิทย์จะพูดอีกนะ
เออวรวิทย์
นี่ไงเดี๋ยวเอาถ้วยแขกก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวทำใส่ให้คุณวิทย์จะถ้วยหนึ่ง
ทานให้หมดครับจ้า
ยังไงจานไปแล้วเนี่ยแล้วใส่จาน
น้ำน้ำมาจ้า
ร้านเนี้ยค่ะ กินแบบแห้ง
อุ้ยเขาจะเอาถ้วยนั้นแหละเดี๋ยวล้าง
ฮะ
ถ้วยแขก
แขกเอามา
ยืมก่อนยืมเดี๋ยว
ของแขก
ๆเออ
เอาคืน
อันนั้น
อ๋อตัวนี้
ถ้วยเพราะว่าเขา ถ้าเขากินก็กินเยอะ
นะช่วยเราเลย
เยอะแค่ไหนใส่จานก็เยอะแล้ว
เล็กเกิน
ก็กลัวน้ำมันไม่ได้ไง
อืมไม่ต้องนะ
ไม่ต้องน้ำหรอก
งั้นก็ยกหม้อไปเลยไป
น้ำก็ใส่แบบ
เออ
เน้นเน้นเนื้อเนื้อ
พี่น้อยงั้นก็ยกหม้อไปเนี่ยอย่างเงี้ยไปเสียบที่ห้องเขาเลยอ่ะ
เนื้อเราเยอะ
ที่บ้านเขาก็ซื้อหม้อ
ไม่เอาพอแล้วเราตักไปแค่
ที่ห้องเขาเป็นเอานี่ใส่ไหม
ขยะ
10 จานก็พอแล้ว
ใส่ตามมา
ใส่ให้ใครอ่ะใส่เถอะ
ดวิดไง
อ๋อแล้วแต่เลย หรือ
ใส่ไป
ไม่
ใส่ให้หนู
แล้ว
จะถามทำไมเนี่ย
หนูอยาก เออ นี่ก็ใส่ให้หนูอีกเหมือนกัน
พูดพอแล้วมัน
อ๋อแล้ว
ใส่ให้จะไม่ต้องถ้วยก็พอแล้ว
นั่นนั่นเกมเหรอ เลือดผู้ชายเลยมันหลวมแล้วเกม ไป
โอ้ยอิ่ม
เสียงเดือด
เนาะเสียงเดือด
ดูเดือดมาก
อืม
ป้าน้อยมาคีบใช่เหรอวะใส่ไปหมดเลยเพราะไงคุณป้าก็ใส่หมดแล้ว
ใช่
หมูยกข้างล่าง
อ๋อใช่หมด
เฮ้ยแม่คน ไม่ดีหรอกใส่หูฟัง
อืม
คุยคนเดียวอะ
ไหน
ไม่พี่เขาเดินมา
เดินเข้าห้องน้ำ
เรียกยังไม่ได้ยิน
เออมองใส่หูฟัง
คุยแล้วค่ะเขายังไม่ค่อยได้ยินเนาะ
เป็นตะต้ม
โอ้ยอย่างซ่าไหลกระเทลงซะปะ
เออ
ตักใส่บ่แล้ว
พอละ เยอะกว่านะ
หมูนิ่มไหมวันนี้
อืมอร่อย
นิ่มเหมือนวันนั้นนะอร่อยเหมือนวันนั้นนะคนเดิมหมักปะ
ใช่
โอเค
สองรุ่น
ใคร
อันนึง อันหนึงจะส่งอันนี้จะส่งอันนี้ของน้อยหมักมา
ใครมา
หรือมีอีกอย่าง
ออกใส่
มาทานด้วยค่ะ คุณพี่คนธรรมดาวันนี้กระทะใหญ่เหมือนของมี
ใส่กรอก ไม่เอาใส่
อะไรนะ
คืออะไร
วันนี้กระทะใหญ่เหมือนของมีน้อยไม่น้อยค่ะไม่น้อยเยอะมากมันกินไม่หมดเลยค่ะตอนนี้
ที่เขาดูอะ เออเจ็ดเออมัน
มันซีดอ่ะ
คือตอนนี้เกี่ยงกันกินแล้วนะคะแบบว่าวันนี้มันทันนะคะ
ตามกระแสเลย
ทานให้อร่อยครับขอบคุณค่ะ
เวลายังเหลือ
เออ
คุณพี่คนธรรมดาคุณแบ๊กแม่น้องเลขอบคุณนะก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ
มันไม่ ถึงพันเลยอะไรก็เลย
ขอบคุณนะคะที่แวะมาทานข้าวด้วยกันอร่อยอร่อยค่ะ ทานข้าวให้อร่อยมีความสุขตลอดวันกันทุกคนนะคะ
เธอ ไม่เอาไปกินไว้ตรงนี้ตอนบ่ายมั้งเหรอเธอ
เออเออ
ไม่
อ่ำ
ไม่เอา
มันไปพอดียังไงพี่น้อย
เออมันน่าโทรมาหาเลยบ่าย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายขอให้มีความสุขตลอดวันกันทุกคนนะคะขออนุญาตลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยว โทรถาม
บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่น้องเลขอบคุณคุณแบ๊กขอบคุณพี่คนธรรมดานะคะขอบคุณพี่เถียงนาน้อยคอยนางนะคะขอบคุณคุณคัสซ
ไปรีบมา
ี
เขียนน้อย
ให้หนูไปแล้ว
เถียงนาน้อยคอยนาน
ขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะขอให้มีความสุขตลอดวันนะคะ
เด็กเดินยังเดี๋ยว
เก็บเลย
ขอบคุณด้านบนด้วยนะคะ
ให้น้ำจิ้มอ่ะ
คุณไอเลิฟลี่ขอบคุณนะคะมาส่งลงไลฟ์พอดีเลย
ไม่เป็นไรจะเทให้คุณวิทย์
ขอบคุณดวงตาด้านบนด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ
เออใช่ใช่ อร่อยไหมพี่
บ๊ายบายค่ะ
แล้วมันมีรักภาพทั้งหมด
เออไม่คือลืม
แค่นั้นเอง